พี่ฟ้าโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
ไม่รู้ดิแม่ คงอยากเป็นผู้กำกับมั้ง
不喜欢我，反正我是喜欢你的。
นี่เป็นหนึ่งบุคคลที่ idolize หนูทำให้หนูอยากเป็นผู้กำกับ หว่องกาไว หรือหวังเจี้ยเหว่ย เกิดและเติบโตในเซี่ยงไฮ้ปี 1958 จนอายุได้ 5 ขวบ พ่อและแม่ของเขาก็ได้ย้ายถิ่นฐานมายังเกาะฮ่องกงเช่นเดียวกัน กับชาวจีนมากมายที่ต้องหนีจากสภาวะทางการเมืองในบ้านเกิดของตัวเอง การพลัดพรากจากบ้านมาสู่พื้นที่ใหม่ ที่จะเป็นบ้านหลังต่อไปนี้ ทำให้หนูหวนคิดถึงตัวละครในหลาย ๆ เรื่องของเขา ที่ต้องใช้ชีวิตจมอยู่กับความคิดถึงบ้านเกิด ตัวละครที่มีเส้นเรื่องต้องจากบ้านมาไกล หลังจากย้ายมาแล้ว เขาก็ได้ใช้เวลาส่วนมากกับแม่ในการดูหนังเรื่องแล้วเรื่องเล่า หนังจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งฮอลลีวูด ฝรั่งเศส อิตาลี ล้วนผ่านตาของเขามาตั้งแต่เด็ก ทำให้หล่อหลอมให้เขามีความหลงใหลในโลกภาพยนตร์ติดตัวมาเรื่อยๆ ไม่ว่าเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตาม หลายๆ คนคงเห็นใครนั่งจมกับตัวเอง เหม่อมองด้านหน้า มือพลางคีบบุหรี่ ทอดอารมณ์ราวกับไม่มีใครอยู่ข้างๆ ภายใต้แสงไฟสลัวๆ แล้วมันก็อดไม่ได้ที่อยากจะแซวว่าเขากำลังกระทำความหว่องอยู่ ความหว่องที่ว่านั้นมาจากชื่อผู้กำกับ ผู้มีลายเซ็นชัดเจนบนผลงานของเขา ที่เราคุ้นเคยที่จะเรียกชื่อเขาว่าหว่องกาไวนั่นเอง กระทำความหว่องจึงเป็นการกระทำตัวอย่างตัวละครในภาพยนตร์ของหว่องกาไว ที่ถ่ายทอดความเหงาออกมาได้อย่างงดงามและจับใจอย่างเป็นธรรมชาติ แต่โดยรวมแล้วอะไรกันที่ทำให้หนังของหว่องกาไวมันให้ความรู้สึกเหงาถึงขนาดนั้น
咁你想去邊啊？
冇所謂啊，你想去邊咪去邊。
แสงสีของไฟในยามค่ำคืนที่ส่องผ่านหมอกควันคละคลุ้งในฉากหลังของตึกรามบ้านช่องแบบเก่า กลายมาเป็นความหว่อง นิยามศัพท์ใหม่ซึ่งใช้เพื่อบรรยายบรรยากาศท่ามกลางสภาวะอันไม่มั่นคงที่ซ่อนอยู่ภายในจิตใจ เอกลักษณ์เฉพาะตัวบนโลกภาพยนตร์ของหว่องกาไว ผู้กำกับชาวจีนฮ่องกงที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อวงการหนังในปัจจุบัน ฉากหลังของฮ่องกง เกาะเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง เติบโตไปพร้อมกับจำนวนผู้อพยพที่ทวีคูณขึ้นในทุกปี หว่องเชื่อมโยงประวัติศาสตร์และประสบการณ์ชีวิตที่เขาเผชิญเช่นเดียวกับชาวจีนมากมาย เข้ากับความรู้สึกที่ฝังรากลึกอยู่ภายใต้ความรู้สึกในตัวของเขาเอง การถามหาอัตลักษณ์ที่ผสมผสานกันระหว่างความเป็นตะวันออกและตะวันตก พบได้ในบริบทของความรัก ความเหงา และความแปลกแยก ซึ่งแพร่กระจายไปในทุกตัวเอกของเขา ความสับสนในอดีตและปัจจุบัน เชื่อมโยงกับความทรงจำ ความปรารถนา เวลา พื้นที่ และสภาพแวดล้อมภายนอก ถูกหลอมรวมเข้ากันเป็นหนึ่งเดียวกัน สิ่งนี้เป็นไปเพื่อสะท้อนสภาวะอันซับซ้อนที่ถูกจำกัดภายใต้กรอบทางวัฒนธรรม และนี่คือหนังที่เราชอบที่สุดของหว่องกาไว Chungking Express 1994 ที่บอกเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของนายตำรวจ 233 ทาเคชิ คาเนชิโร่ ที่หมกมุ่นอยู่กับการกินสับปะรดกระป๋อง ซึ่งเป็นของโปรดของคนรักเก่าตลอด ระยะเวลา1เดือน ด้วยความหวังที่ว่าคนรักเก่าจะคืนกลับมา เวลาคือตัวแปรสำคัญที่เชื่อมโลกของตำรวจคนดังกล่าวเข้ากับหญิงสาวผมบลอนด์ปริศนา รวมถึงการนำพาเขาให้พบกับพนักงานพาร์ทไทม์สาวเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่เธอจะตกหลุมรักนายตำรวจอีกคนหนึ่งเข้าอย่างจัง จนเกิดความสัมพันธ์แปลกๆที่ยากจะอธิบายได้ วัฒนธรรมป๊อปที่แพร่ขยายไปทั่วโลก ส่งผลให้เพลง California Dreaming ของ The Mamas and the Papas ที่เล่นอย่างต่อเนื่องตลอดครึ่งหลังของภาพยนตร์ กลายเป็นสิ่งที่สะท้อนตัวตนและความฝันเพียงไม่กี่อย่างของพนักงานพาร์ทไทม์สาว เฟยหว่อง ฟังก์ชันเทปคาสเซ็ตตอบรับกับรูปแบบการกรอและการหยุดเวลาชั่วคราวในภาพยนตร์ได้เป็นอย่างดี สองสิ่งนี้คือสัญลักษณ์แทนความก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 ท่ามกลางเมืองเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความคลุมเครือ ความเหลื่อมล้ำ และการไร้ซึ่งตัวตน ผลักให้ผู้คนต้องพยายามดิ้นรนเพื่อรับมือกับความรู้สึกโดดเดี่ยว ถึงแม้จะมีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นก็ตาม แท้จริงแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เกิดขึ้นจากการทำงานผ่านความทรงจำในสภาวะที่ตัวละครเนี่ยรู้สึกสูญเสียอะไรบางอย่างไป โดยที่เขาอธิบายว่าเวลาเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำที่มักจะมาในรูปแบบ เช่น เมื่อคืนฉันพบ หรือเมื่อ3 ปีที่แล้วฉันเป็น วันที่ปรากฏในสับปะรดกระป๋องจึงเป็นเหมือนวิธีการที่ตำรวจ223พยายามทำให้ตัวเองมีค่าสำหรับบางสิ่ง บทสนทนาสัพเพเหระที่ตัวละครพูดคุยกับตัวเอง คือวิธีที่พวกเขาแสดงออกเพื่อที่จะได้ไปอยู่ในเมืองอันคับแคบนี้อย่างมีความสุข ตั้งแต่จำความได้ ภาพยนตร์ก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ไม่ว่าจะเป็น MV เพลง หรือซีรีส์ มันทำให้หนูได้หลุดไปอีกภวังค์หนึ่ง ได้เข้าใจบทบาท อารมณ์ ความรู้สึกที่ถ่ายทอดออกมาสู่คนดู มันเป็นสิ่งที่พิเศษมาก ที่เราเห็นแค่คนในจอภาพ แต่ก็สามารถเข้าใจความรู้สึก พลังงาน แสง เสียง มันมหัศจรรย์มาก หนูอยากถ่ายทอดความรู้สึก มุมมองของหนูให้คนอื่นได้ดู ได้เห็น ได้รู้สึก
หนูว่ามันจะไปรอดหรอ ทำไมไม่คิดหาอาชีพอื่นดูบ้าง
ทำไม ทำไมล่ะ แล้วทำไมไม่ล่ะ ขอให้หนูได้ลองทำมันสักครั้ง มันคือความฝันของหนู อย่าทิ้งความฝัน เพียงเพราะแค่ใครขอ แล้วสู้ไปด้วยกันนะ